สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่การรายงานบุญครองพร Morning Report ประจำวันที่ 17 มิถุนายน พุทธศักราช 2563 ค่ะ กลยุทธ์สำหรับการลงทุนในทองคำวันนี้นะคะ Sideway up ค่ะ ลงซื้อขึ้นขายในกรอบนะคะ นักลงทุนเน้นเล่นเก็งกำไรสั้นๆในกรอบ และเล่นสั้นปิดทำกำไรในวันบริหารพอร์ตให้สมดุลนะคะ สำหรับวันนี้นะคะ แนวรับจะอยู่ที่ 1,705 เหรียญ แนวต้านจะอยู่ที่ 1,740 เหรียญค่ะ สำหรับแนวโน้มราคาทองคำในวันนี้นะคะ ราคาทองคำปรับตัวลดลงเล็กน้อย ท่ามกลางการขึ้นของตลาดหุ้นเป็นวันที่ 3 แม้ว่าเฟดเองจะย้ำถึงสภาวะทางเศรษฐกิจของสหรัฐยังอยู่ในภาวะซบเซา อย่างรุนแรง และเป็นเวลานาน แต่การอัดฉีดเม็ดเงินเพื่อซื้อหุ้นและกู้เอกชนกลับมาเป็นผลดีต่อตลาดหุ้น โดยทั่วไป และทำให้นักลงทุนซื้อสินทรัพย์เสี่ยงมากขึ้น ขณะที่ภาพรวมตัวเลขเศรษฐกิจสหรัฐเมื่อวานนี้ ในส่วนของการค้าปลีกที่ดีขึ้นอย่างมากได้ช่วยหนุนค่าเงินตลาดดอลลาร์ให้แข็งค่าขึ้น สำหรับเงินบาทเองก็กลับมาอ่อนค่าลงอย่างต่อเนื่อง โดยหลังจากที่หลุด 31 บาทต่อดอลลาร์ลงมา เช้านี้ยืนเหนือ 31.10 บาทต่อดอลลาร์ได้อีกครั้ง ด้านกองทุนทองคำ SPDR ถือครองทองคำเท่าเดิม โดยไม่ได้ทำอะไรเพิ่มเติม ขณะที่ภาพรวมตัวเลขทางเศรษฐกิจสหรัฐในคืนนี้คาดว่าจะดีขึ้น ได้แก่ Building Permit และ Housing Start และกลับมาพบกับบุญครองพร Night Report ในช่วงเวลาประมาณ 18 นาฬิกานะคะ และกลับมาพบกับบุญครองพร Morning Report ได้ในวันพรุ่งนี้ค่ะ สวัสดีค่ะ